สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ มิถุนามาอัปเดตร้านค้าภูมินทร์แทรคเตอร์ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยุง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีทั้งรถไถเข้าร่องอ้อยนะคะ รุ่น B ก็มีนะคะ บี สองสี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ตัวนี้ มีอุปกรณ์เป็นผานเข้าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นรถไถอีสกินะคะ อีสกิตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีผานดันหน้าและผานหลังนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นยันม่านะคะ ยันม่าตัวนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีผานหลังให้นะคะ แล้วก็มีเป็นรถคีบนะคะ รถคีบก็มีนะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไถยูโรก็มีนะคะ รถไถฟอร์ดก็มีนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์รถไถนะคะ อุปกรณ์รถไถมีทั้งกระบะอเนกประสงค์นะคะ สามารถนั่งปลูกมันได้ใส่ปุ๋ยได้นะคะ ติดกับรถไถนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาเก้าเอ้ย แปดพันเก้าร้อยบาทนะคะ สามารถเปิดด้านข้างได้นะคะ ใส่ตั้งแต่ สามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบแรงก็สามารถใส่ได้นะคะ หรือรถไถฟอร์ดก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นที่ยกมันนะคะ ที่ยกมัน ที่ยกมันตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้พร้อมติดตั้งนะคะ โดยที่ว่าลูกค้าเอารถมาที่ร้านนะคะ หรือว่าจะให้ทางร้านไปรับก็ได้นะคะ มีบริการรับส่งให้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นริปเปอร์นะคะ ริปเปอร์ ริปเปอร์ใส่รถไถนะคะ ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะ สามสิบหก ก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นริปเปอร์สี่ขานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นผานสามมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ผานสามมือหนึ่งใบยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เข้ามาใหม่หมาดๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นโรตารี่นะคะ โรตารี่ขนาด แปดสิบ เซนนะคะ ตัวนี้ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สวยนะคะ ใช้งานไม่นานนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอะไรเป็นเครื่องตัดหญ้าอะไร เครื่องตัดหญ้านะคะ เครื่องช็อปหญ้า เครื่องปั่นหญ้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะโซนนั้นก็จะเป็นผานมือสองนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่ สามสิบหก ถึง ห้าสิบ แรงนะคะ ตัวนี้ โซนนี้นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ตัวโซนด้านนี้ มีทั้งผานห้าผานหกนะคะ และตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องสางใบอ้อยนะคะ มือหนึ่งเลยนะคะ มือหนึ่ง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีทั้งผานพวนนะคะ ผานหกตาช้างก็มีนะคะ ผานหก สองสองหก อี Pro นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นยกล่องมือหนึ่งนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีจัดส่งให้นะคะ จะส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็ลูกค้าหน้าร้านก็มีส่วนลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ หรือว่ารับเองก็มีส่วนลดให้นะคะ แล้วก็มีของติดไม้ติดมือให้ทุกรายการนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ อุดรธานี หรือว่าจะเป็นช่อง Facebook Page นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ